ทุกคนผมเจอโปร นั่นนะ ผมไม่ได้โปรเปล่าเนี่ยไอคนเนี้ย ผมรายงานแป๊บ มันโปรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะนะ แต่น่าจะโปรนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม เห็นชื่อมันไหม คือแบบน่าจะโปรนะ ทุกคนดูมันดิแล้วมันใช้แบบบอกปลอมเป็นแอนิเมะบอกว่ามันแบบ ใครมันหลอกอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูนะไอคนเนี้ย มันไปไม่ได้เว้ยคือถ้ามันเป็นแอดมินแอดมินบ้าอะไรกันแบบขนาดเนี้ย คือแบบมันไม่ใช่แอดมินแน่นอนเว้ยทุกคนผมว่ามันโปรอ่ะ มันแบบโปรแน่นอนนะครับทุกคนผมมั่นใจแทบจะ 100% ครับทุกคน นี่ทุกคนดู แอดมินอะไรเนี่ย ใช้แบบ พุ่มข้ามอ่ะ <coughs> แล้วแบบก็ค้างขนาดเนี้ย หนึ่งในล้านรันโปรแบบมัน ไม่สมเหตุสมผลนะทุกคน มันต้องโปรแน่นอนเลย มันบอกมันเป็นแอดมินนะฮะ แล้วมันก็ใช้ อาคาเป็นของโจโจมันลอยนะครับแล้วมันก็ใช้ของ KJ นะทุกคน อันเนี้ยมันบ้าไปแล้วทุกคนแล้วมันบอกว่าผมอายุ10 ขวบ 10 ขวบอะไร <coughs> คือแบบแล้วมันก็โชว์มันแบบใช้ไปตอนที่ตีทุกคนจะเห็นมันใช้2 skill นะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบตัวใหม่กับกาโร่นะคะทุกคน คือแบบ โปรอะไรครับเนี่ย ทุกคนผมทำไงดีอะเนี่ยจะทำไงให้มันโดนแบนจาก Roblox ทุกคน ทุกคนสามารถขึ้นมาดูได้นะครับ The Oni and Oni Admin นะ คือแบบแอดมินบ้าอะไรตั้งชื่อแบบนี้มันไม่มีแอดมินคนไหนที่เขาแบบตั้งชื่อแบบนี้หรอกครับทุกคน มันมีแต่คนที่แบบไงถ้าแอดมินจริงเขาก็แต่งตัวเป็นอวตารเขาแล้วก็ชื่อของเขานะครับ เขาไม่ได้ทำชื่อปัญญาดีแบบนี้ ตอนนี้เหมือนเขา จะออกไปแล้วนะครับซึ่งก็ตามนั้นนะครับ ก็ฝาก report กันด้วยนะคะซึ่งโปรนี้มันเป็นโปรแอบอ้างว่าตัวเองเป็นแอดมินนะ เอาไว้ก่อน นะครับผม